สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร และในวันนี้ครับจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ แต่จะทำให้คุณได้ทราบครับว่า Nissan Terra ใหม่มีจุดที่มีการปรับเปลี่ยนพัฒนา แล้วก็ใส่อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ เข้าไป เพื่อให้ตัวรถมีความสมบูรณ์แบบเพิ่มมากขึ้นที่จุดไหนบ้าง เราจะพาไปเจาะรายละเอียด และทดลองใช้ในทุกระบบของตัวรถ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสาร ที่มีการออกแบบใหม่หมด ปรับทั้งวัสดุและดีไซน์ พร้อมเพิ่มระบบ Entertainment เพื่อตอบโจทย์การเป็นรถสำหรับครอบครัวอย่างแท้จริง ถ้าดูในภาพรวมทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่า Terra ใหม่มีการคงเอกลักษณ์ดีไซน์เดิมไว้ แต่ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดของทางด้านหน้าถูกเปลี่ยนใหม่หมด ชุดกระจังรูป V Motion ถูกปรับขยายให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น และเส้น V ยังยาวลับขึ้นไปถึงชุดฝากระโปรง ซึ่งจะทำให้พื้นที่ที่เป็นโครเมียมมีขนาดเพิ่มมากขึ้นถึง 3.5 เท่า ทำให้ในภาพรวมของทางด้านหน้าดูมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น โดยชุดไฟหน้าใหม่ถูกปรับมาเป็นแบบ Quad LED ที่แยกในส่วนของตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ออกเป็น 4 ตำแหน่งด้วยกัน มีชั้น layer ของภายในชุดโครมเป็นสีดำ ขอบ Daytime Running Light โดยในส่วนของชุดไฟหน้าแบบ Quad LED ใหม่ จะให้ประสิทธิภาพของแสงสว่างที่เพิ่มมากขึ้นถึง 34%โดยชุดเลนส์ที่แยกทั้ง 4 ตำแหน่งนี้ จะทำให้ผู้ขับขี่เห็นเส้นทางได้ชัดเจน และยังมาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับระดับไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟ Follow Me Home นอกจากนั้นชุดไฟตัดหมอกยังถูกปรับมาเป็นแบบ LED เพื่อให้ประสิทธิภาพของแสงที่เป็นธรรมชาติและสว่างมากขึ้น สำหรับภายในของ Nissan Terra ใหม่ ต้องบอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนลุครายละเอียดของดีไซน์ และก็ความพรีเมียมของผิววัสดุในทุกจุดของภายในห้องโดยสารจริงๆนะครับ เริ่มต้นทางด้านหน้าก่อนเลย พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรง 3 ก้านใหม่ครับ โดยเจ้าพวงมาลัยทรง D-shape นี้ก็มีความสปอร์ตและปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ส่วนทรงของพวงมาลัยที่ตัดทางด้านล่าง ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ และลดการติดช่วงขาของผู้ขับขี่ ยังมีการพัฒนาโดยการเปลี่ยนชุด rack พวงมาลัยทั้งเซ็ตเพื่อให้สามารถปรับเรื่องของน้ำหนักและอัตราทด ให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้กระชับ และเปลี่ยนเลนได้ฉับไวมากยิ่งขึ้น สวิตช์มัลติฟังก์ชันแยกเป็นฝั่งขวาควบคุมการทำงานของระบบ Cruise Control ในฝั่งซ้ายเป็นการควบคุม Infotainment โดยการขยายชุดหน้าจอ TFT ที่เรือนไมล์ให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็ทำให้สามารถรองรับการแสดงข้อมูลและการใช้งานในโหมดต่างๆ ที่ชัดเจนมากขึ้น โดยชุดคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยการแบ่งโซนของชั้นการทำงานเป็น 3 ระดับด้วยกัน ท่อนบนเป็นช่องแอร์ที่ปรับขนาดและดีไซน์ ให้สามารถกระจายแรงลม และควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ดียิ่งขึ้น ชุดควบคุมแอร์เป็นแบบดิจิตอล สามารถปรับโหมด auto หรือควบคุมอุณหภูมิแบบแยกฝั่งได้ โดยชุดแอร์ตอนหลังออกแบบให้มีพื้นที่ในการปรับแรงลมแบบแยกอิสระในทุกตำแหน่ง ถัดลงมาที่ชิ้นกลางของคอนโซลหน้าจะเป็นวัสดุนวมนุ่มแบบ soft touch ด้วยสีดำสลับสีแดงเบอร์กันดี แล้วตัดด้วย trim โครเมียมทางด้านล่าง เพิ่มรายละเอียดในจุดสัมผัสสำหรับวัสดุนวมนุ่ม เพื่อป้องกันสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนของหน้าจอ Nissan Connect มีการปรับเรื่องของความละเอียดขนาดหน้าจอรวมถึงโหมดฟังก์ชันในการทำงาน เพื่อเสริม Infotainment ภายใน Nissan Terra ใหม่นี้ ให้มีการทำงานแยกแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับตัวชุดจอหลังขนาด 11 นิ้วได้อีกด้วยครับ โดยการออกแบบให้ชุดหน้าจอ 11 นิ้ว รองรับการทำงานร่วมกับเจ้าระบบ MITV Stick ในฟังก์ชันการทำงานของตัวชุด MI Stick สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่ม รองรับการใช้งานในการชมทีวีแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่คุณเพิ่มเติมเข้ามา โดยส่วนล่างสุดของคอนโซลหน้าจะมีชุดสวิตช์ควบคุมแอร์หลัง พร้อมช่องต่อ USB แบบ Type A และ Type C ในตำแหน่งเกียร์ก็ถูกออกแบบใหม่ ให้เป็นวัสดุผิวดำแบบ Piano Black ตัดขอบโครเมียม โดยดีไซน์ถูกปรับใหม่ โดยการวางตำแหน่งจากเบรกมือธรรมดามาเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมชุด Tumble Switch และปุ่มการปรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ชุดเบาะตอนหน้าและแถวที่ 2 ถูกออกแบบด้วยวัสดุหนังใหม่ พร้อมการตัดเย็บลวดลาย โดยชุดเบาะของผู้ขับขี่มาพร้อมกับโหมดการปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และชุดสวิตช์ปรับดันหลัง ทำให้ภาพรวมของ Nissan Terra ใหม่ จะมีดีไซน์ที่หรูหรา พร้อมกับจุดผิวสัมผัสที่นุ่มนวล และจากภายในห้องโดยสารที่มีความกว้างโดดเด่นใน segment นี้ ผู้นั่งในแต่ละตำแหน่งจะมีระดับความสูงที่แตกต่างกัน ช่วยลดการบดบังสายตา โดยตำแหน่งเบาะแถว 2 สามารถเพิ่มความสะดวกสบายได้มากขึ้นอีก ด้วยการปรับเอนพนักพิง และสามารถเลื่อนระยะช่วงขาเพิ่มขึ้นได้ โดยการใช้งานเบาะแถวที่ 3 ผู้ขับขี่สามารถปรับได้ผ่านชุดสวิตช์ Auto Tumble Seat เพื่อที่จะพับเบาะแถวที่ 2 แบบไฟฟ้า ให้ผู้โดยสารขึ้นเบาะแถวที่ 3 โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องลงจากตัวรถ ในฝั่งของ Infotainment จุดที่เห็นชัดๆ อาจจะบอกว่า โอ้ ก็เป็นชุดหน้าจอ Nissan Connect ที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 9 นิ้ว แต่ในรายละเอียดของ Nissan Terra ใหม่ มีการใส่เรื่องของจุดซับเสียงเข้าไปเพิ่มหลายจุดครับ ชุดกระจกบังลมหน้ากระจกข้างทั้งสองฝั่ง เป็นแบบ acoustic glass ซึ่งลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร ชุดผนังห้องเครื่อง จุดตำแหน่งซับที่พื้น รวมถึงชุดหลังคา ถูกออกแบบด้วยชั้นของวัสดุซับเสียง เพื่อลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารทำให้สามารถซึมซับคุณภาพเสียงของชุด Bose Premium Audio System ที่มีลำโพงถึง 8 ตำแหน่ง พร้อม Amplifier ได้แบบเต็มอารมณ์จริง ๆ ครับ ในฟังก์ชันของหน้าจอ Nissan Connect ขนาด 9 นิ้ว นอกจากจะมีความคมชัดสูงเพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังรองรับการใช้งานกับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto และในเรื่องความปลอดภัยของ Nissan Terra ใหม่ มากันแบบ 360 องศา Safety Shield รอบคันเลยครับ แยกเป็นในส่วนระหว่างการขับขี่ และในส่วนการใช้งานในช่วงการเข้าจอด โดยเริ่มต้นทางด้านหน้าจะเห็นว่ามีตำแหน่งเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยในหลายส่วนด้วยกัน เริ่มต้นที่ชุดกระจกบังลมหน้าจะมีกล้องที่ทำหน้าที่กับระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเตือนผู้ขับขี่ หากมีการเบี่ยงออกนอกเลนแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งช่วยเลี่ยงอุบัติเหตุในการเดินทางไกล ถัดมาที่ชุดกระจังหน้าจะมีเรดาร์เซ็นเซอร์ซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบเตือนก่อนการชนทางด้านหน้า ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด สามารถเตือนล่วงหน้าที่รถคันที่ 2 ถัดจากคันหน้า และหากระบบตรวจจับได้ว่าอาจเกิดโอกาสการชนทางด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติจะออกมาทำงาน และในส่วนของทางด้านข้างตำแหน่งเซ็นเซอร์จะอยู่ที่มุมกันชนหลังทั้งสองด้าน โดยเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตา ชุดสัญญาณไฟ LED ที่กระจกมองข้างจะติดสว่างขึ้น และหากผู้ขับขี่เปิดไฟเลี้ยวไปในฝั่งนั้น สัญญาณไฟจะกระพริบพร้อมเสียงเตือน ส่วนทางด้านท้ายก็มีระบบช่วยเตือนเวลาที่จะถอยออกจากช่องจอด หากมีตัวรถอยู่ในมุมที่ผู้ขับขี่มองไม่เห็นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เซ็นเซอร์จะมีการตรวจจับและแจ้งเตือนแบบแยกฝั่ง และในตลอดเส้นทางการขับขี่ด้วยชุดเซ็นเซอร์ที่พวงมาลัยยังมีการทำงานของระบบช่วยเตือนผู้ขับขี่หากเกิดความเหนื่อยล้า นอกจากนั้นในระบบ Safety Shield 360 องศา ยังมีฟังก์ชันช่วยในขณะที่คุณเข้าจอด ไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ 8 ตำแหน่ง และรวมถึงชุดกล้องอีก 4 ตำแหน่ง ช่วยแสดงภาพแบบ 360 องศา โดยทำงานร่วมกับระบบ MOD ช่วยเตือนวัตถุหรือสิ่งเคลื่อนไหวที่ตัวกล้องสามารถจับภาพได้ โดยการเตือนแยกฝั่งทำให้คุณสามารถเคลื่อนที่เข้าจอดได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย และอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ นั่นก็คือ Intelligent Rear View Mirror การทำงานของมันจะเหมือนกระจกมองหลังคุณภาพสูง ที่ให้มุมมองกว้าง ในช่วงกลางวันจะช่วยลดแสงจ้าและแสงสะท้อนโดยอัตโนมัติ ส่วนกลางคืนหากมีรถเปิดไฟสูงวิ่งตามเข้ามา ระบบจะแสดงภาพที่ลดแสงให้โดยอัตโนมัติ และส่วนที่ทำให้ Nissan Terra ใหม่มี performance ในการตอบสนองที่โดดเด่น จากเครื่องยนต์บล็อก YS 23 DD TT เครื่องยนต์แบบ 2,300 cc Twin Turbo ซึ่งให้การตอบสนองกับแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้ตัวรถได้การตอบสนองอย่างต่อเนื่อง และได้อัตราเร่งแซงที่ทันใจ ซึ่งได้รับการพัฒนาให้รองรับการใช้งานเชื้อเพลิงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 จนถึง B20 โดยทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีด ที่มาพร้อมกับระบบปรับแบบ manual mode ให้คุณสามารถเลือกในการควบคุมตำแหน่งเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ รวมถึงระบบเบรกยังปรับให้มีจานดิสเบรกหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 350 มิลลิเมตรพร้อมเปลี่ยนจากดรัมเบรกหลังมาเป็นดิสเบรกขนาด 330 มิลลิเมตรช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมการตอบสนองของระบบเบรกได้ดียิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือ Nissan Terra ใหม่ ที่พร้อมตอบสนองในทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน ให้ความสะดวกสบายและความบันเทิงกับชุดเครื่องเสียง Bose รวมถึงความปลอดภัยมั่นใจในทุกเส้นทาง และ Nissan Terra ใหม่ พร้อมให้คุณทดสอบด้วยตัวเองแล้วที่โชว์รูมทั่วประเทศ